แพะสาวท้องแรกนะครับ แพะสาวท้องแรก
ไม่ใช่ว่าสาวท้องแรก เขายังไม่ทับ
มันมียังไม่ทับก็มี ท้องก็มีนี่ไง ตัวนี้ท้องแล้วไง แพะสาวนะครับ นี่นะครับ นี่มีนำเสนอทั้งหมดหกตัวนะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ สวยๆ เลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ หกตัวนะครับ พอ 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 มาอีกอะ ทั้งหมดหกตัวนะครับ สอบถามได้นะครับ ถ้าเป็นแม่นี้จะเป็นแม่ท้องนะครับ ถ้าชอบก็รับได้นะครับ นี่ก็เป็นสาว สาวนะครับ ตัวนั้นเป็นสาวท้องนะครับ นี่สาวรุ่นครับ โอเค ชอบตัวไหนก็อินบ็อกซ์มานะครับผม ราคาไม่แรงนะครับ เบาๆ สบายกระเป๋า โอเคครับ สอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ นี่ชัดๆ เลยนะ ชุดนี้มีเลือดสูงอยู่สองตัวนะครับ นี่ตัวนี้เลือดสูงแน่นอน หนาๆ ย่นๆ โอเค สวัสดีครับ